สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เงื่อนต่อเชือกที่มีประสิทธิภาพอีกอันหนึ่งก็คือเงื่อนต่อเชือกแบบเลขแปดหรือ Figure Eight Bend นั่นเองครับ มั่นคงปลอดภัย วิธีทำง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้ว มารับชมกันเลยครับเริ่มต้นจากการทำเงื่อนเลขแปดก่อนนะครับ ลักษณะทำเป็นเงื่อนเลขแปด หลายคนก็คงจะทราบว่าเลขแปดเป็นแบบไหน นี่คือเลขแปดนะครับ เมื่อได้เลขแปดแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะต่อเชือก ใช้ปลายเชือกต่อเนี่ยนะครับ วิ่งตามเส้นวิ่งของเลขแปด สุดท้ายมาจบที่เส้นหลักของเลขแปดที่เราต่อเอาไว้เราเริ่มต้นเลยใช้เชือกที่จะต่อ สอดตามเส้นวิ่ง ไปทางนี้ สอดเข้ามา หลังจากนั้นก็สุดท้ายตามเส้นวิ่งนะครับเราจับดึงเข้าที่ เราก็จะได้เงื่อนต่อเชือกเลขแปด Figure Eight Bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย สามารถใช้เชือกต่อหรือต่อเชือกนะเพื่อความมั่นคงของเชือกที่เราจะใช้ด้วยเงื่อนนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้หรือฝึกตามได้ วิดีโอนี้ทำให้ดูแบบช้าๆ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ